สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง สมาชิกพรรคพลังประชารัฐนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะออกมาเปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้ปปช.รีบทำการตรวจสอบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ว่ามีพฤติการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคสอง หรือไม่ แล้วต้องส่งศาลฎีกาพิพากษาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง หรือไม่ และจะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปตามมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคสี่ หรือไม่ กรณีชักชวนให้คณะรัฐมนตรีถ่ายรูปในท่ามินิฮาร์ทขณะที่กำลังสวมเครื่องแบบชุดปกติขาวบริเวณสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล มีประเด็นที่ควรตรวจสอบว่ามีการกระทำที่เข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเอ็ด หรือไม่ ซึ่งกำหนดไว้ ข้อ สิบเจ็ด ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถและยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้ และปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม นายเรืองไกรบอกว่ากรณีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เป็นตัวการทำท่ามินิฮาร์ทและชวนครม.ทำตามในระหว่างการถ่ายภาพร่วมกัน แต่หลังจากมีทีมงานทักนายกรัฐมนตรียิ้มรับว่าลืมไปว่าใส่ชุดขาว ซึ่งครม.ก็มีการยกมือทำท่ามินิฮาร์ทก่อนเอามือลงในเวลารวดเร็ว โดยมีรัฐมนตรีหลายคนทำตามเช่นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสมศักดิ์เทพสุทิน นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นต้น และมีรัฐมนตรีอีกคนไม่ได้ทำตาม เช่นนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นต้น รัฐมนตรีแต่ละคนจึงเป็นบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์และสถานที่ดังกล่าว อีกทั้งเมื่อค้นหาคลิปจาก TikTok จะพบพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่ชัดเจนทั้งภาพและเสียงจำนวนมาก ซึ่งสาธารณชนและประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้โดยง่าย ต่างแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง นายเรืองไกรบอกว่าการที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีร่วมถ่ายรูปที่ทำเนียบรัฐบาลและเป็นผู้เชิญชวนให้คณะรัฐมนตรีร่วมทำท่ามินิฮาร์ทขณะใส่เครื่องแบบราชการชุดปกติขาวจึงมีเหตุอันควรขอให้ปปช.ตรวจสอบก่อนว่าการกระทำดังกล่าวของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ส่งผลภาพลักษณ์และกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือและความศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ในการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีหรือไม่